อืม เอานั่งให้เป็นระเบียบเดี๋ยวจะแกะให้ นั่งเลย นั่งเลย พีเตอร์นั่งเพพีเตอร์นั่งเออพีเตอร์นั่งลงนั่งคอยถ้าใครอยากกินคอย พี่ฝอยพี่ฝอยอยากกินไหมคะ หืม กุ้งขาว เอออ้าว พีเตอร์ เออนั่งคอย ไปออกห่างๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ไม่ต้องมานั่งใกล้แม่หรอก ไม่ต้องนั่งใกล้ กุ้งขาวนั่งลงให้ดีดิกุ้งขาวนั่งลงให้ดีเออให้มีระเบียบพีเตอร์พร้อมยังคะ อืมยาย อืม พี่ฝอย พี่ฝอยจะกินไหม อ้าวกินกระเถิบมา อ่าพร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวแม่แกะให้ แม่พีเตอร์นอนเลยช้า